เจ้าแม่เฒ่าเอ้ย
เอออันนี้ข้าวเหนียว
ปั่นข้าวเหนียวก่อนเนาะ
เออปั่นข้าวเหนียวแล้วก่อน
ปั่นข้าวเหนียวก่อน ปลาโตกสิบ่เด็กบ่แม่เฒ่า
โอ้ยมันสิพอดึกทำไง
มื้อนี้ <laughs>
สิพอดึกพอดื่นจังเด้
ค่ำมื้อนี้ก็ได้
เออทำแล้วมืดแล้วเห็ดเวียก
บ่ได้ได้
บ่ได้ง่ายได้
บ่ได้ลิ้นๆได้เนาะ
ใช่ คันได้ลงมือไปเลยมืดดึก
ภายใน
ข้าวเย็นแล้วกินข้าวเย็นแล้ว <laughs> บ่หนึ่งหรอกมันมากินข้าวนี่ ให้กันกินข้าวเทื่อเดียวมานี่
บ่พัดก็ได้ทางทางงอ
พัดอะไรหน่อยเดียว
เอ้ยนี่แหละพัดเอาให้ดอก
ข้าวพ้นห้ำเนาะ
เออ ก็ยังดีอยู่ทำนี่
ข้าวเจ้านี่งามอยู่ข้าวเจ้าเนาะ
งาม
โอ้ยอันนี้ก็ยังว่างามจังบ่
กินข้าวเหนียวนี่เด้อก่อนมันอยากดำอะนะ อย่าป้าไว้หึงมันดำแล้วเนาะเฮ้ย
แล้วย้อนไม่เท่า แล้วย้อนหญ้าสบาย
เก็บขี้ของขี้เพื่องน้ำเด้อ
บ่ยามันนะ
อย่ามันดอก
ไปสีแล้วบ่ได้เรือดอก
ฮะ
จักแสนเลยทั้งหมด
มันบ่พอแล้วตื่มให้เราเลยนี่ เอา
อ่ะขอบคุณขอบใจหลายๆพระเจ้าอวยพรเฮ้ย
พระเจ้าอวยพรเด้อ
เออเออ พระเจ้าอวยพรอยู่ดีมีแห้งเฮ้ย
เปิดภาพมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ปั่นข้าวปั่นน้ำแล้วเว้ย
สบายดีพี่น้องทุกคนเด้อสบายดีแน่บ่น้อย
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ
อันนี้ก็พนักงานของแม่ทำงอ
บ่น้อยก็มาปั่นข้าวมื้อนี้ แม่ย่าสาวใบพี่น้องมาปั่นข้าวให้
แม่ย่าสบายแม่ของเบาเทิดมาปั่นข้าวให้พี่น้องเอ้ยนี่
แล้วน้ำเอา แล้วกินอยู่บ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ซื้อเอ็มร้อย
มาปั่นข้าวนำกันเด้อ
เอิ้นให้ค่อยนี่
มาเด้อมาเด้อมาปั่นข้าวนำกันเด้อมาเด้อมาเด้อ
มีเหือมีแห้ง แล้วน้ำแม่ย่าสาวใบพี่น้องเอ้ย
นี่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 เพิ่นชื่อมานี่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 
มาพี่ลูกมาเท่าเอารถเขามาอยู่น้ำมาเท่า
แม่ย่าสบายมาปั่นนี่เพิ่นมีรถปั่นข้าวได้พี่น้องนี่เด้
ผมมีรถปั่นข้าว
อนากะพ่อของเบาเทิด
โต้บ่ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ย
เอาให้ร้านได้แม่เอาให้ร้านได้อันหนึ่งเอาให้ร้านรถ
ธรรมดา
เออ
นั่งเด้อ
ข้าวกันยังเหลือน้อยเดียวนี่แหละ แม่เบาเทิดมาซ้ำให้
ได้บ่10 สอบเนาะ
รุ่นน้ำกันว่าสิได้บ่5 สอบจัก
ว่าเลยแล้วเนาะ
ได้จักสอบไปแล้ว
ว่าแล้ว จักได้หน่อยได้หลาย
เออยูไอ้แก้ว
โมเมนต์รถปั่นแล้วขโมยแบบนั้น
เนาะคะแนนว่าคันว่าเบาเทิดเป็นเบาเทิด เบาเทิดกับไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
ขันสบาย
มันบอกไปนำนา
ขันสบายบ่เทิดเนาะ
แม่ของเบาเทิดกับ
เป็นลาวเนาะ
ไปหาปั่นบัดนี้ป้าโธ่
ไปนำได้อยู่นะเขาหังบอกไป
มีแต่เงินกับเงินได้ไปเท่างอเอ้ย
สุดยอดเลยแหละ
ถือเอา
แม่ยาสบายมีรถปั่นข้าวพี่น้องเอ้
เขาหังบอกไปนำ
เอ้ยแม่ใหญ่สบายมีรถปั่นข้าว
ยบ่น้อยก็บ่ฮู้คือกันลืม คิดว่าเจ้าขายเลยเนาะ
บ่ บ่ได้ขาย
อันนี้คนรวยของหมู่บ้านได้นี่
เลือดท้องแห้ง
อันนี้แหละว่าคนที่ลิ้น MV ให้อาจารย์น่ะ สาวใบเบาเทิดฮะพร้อมแล้วว่า
จังว่าจักสิแนวใด
เจ้าสิเป็นคนร้องเพลงบ่
จังว่าแล้วเฮ้ยสิร้องเป็นบ่หรือแบบใดแล้ว
ร้องได้อยู่บ่เนาะ
ไม่เท่าก็ห้องเพลงเป็นเด้อน่ะเนาะ
เอ้ ยอันนี้ได้พี่น้องเอ้ย
มาพี่เด้ออีหล่าเอ้ย
นางเอกของอัน
มาใกล้เฒ่าเอารถมาลูก
MV เพลงสบายเบาเทิดได้นี่พี่น้องเอ้ย
ให้เราห้องเพลงแล้วไม่เท่าจะได้อยู่บ่ให้เราห้องเนาะ
จังว่า
นี่ก็ร้านเพิ่นนี่น่ะปลาอ้อนี่เราดุได้พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินบ่ได้อยู่ได้เศร้า
ได้ แต่มันนัก
เบิดให้ท่านเลี้ยงปอกเลี้ยงเป็ดเนาะเราเฮ็ดเบิดเนาะ
คิดสอบแล้ว เฮ็ดได้แล้วพอได้กินแล้ว
จะได้จักสอบไหมเฒ่างอ
อย่าเข้า50ผู้ใด
โอ้ปีนี้ได
ดึงเอาแน่ทง
50สอบ
เคยดึงหน่อยเฮ้ย
50ผู้ใดไปอันอยู่สว่างหากาได้อัน
ปลาเหลือกินปีนี้เนาะ
เช่าให้หัน30
เหลือกินแล้วเนาะปีนี้เนาะ
เช่าให้ฮะ จังว่า ไปนี่แหละ
เราเห็ดสองเท่าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดนาสองคน
ลูกก็บ่มีผู้ใดมาเนาะ
ลูกแล้วโอ้ยลูกเอาไปคือลูกแหละสั้นแหละใครมันเรียกใครเรียกมันเลย
เฮ็ดนาสองสามคน
ถ้าก็อยู่บ่เฮ้ย ห้องข้างหลังสิ
ได้จักสิบเลยปีนี้เข้าอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยในใช้M100เอาให้แล้วนะแม่
เอา 30หน้าเศร้าให้
ปล
เออ
วันนี้เห็ดอีกเขาเอาเขาอีกเศร้าสอบ
าได้ดีอหลี นี่เอาให้ร้านน้อยๆหน่อยกะ
เป็น 50 เหรอ กินได้บ่บุรีเอ้ยพี่น้องกันเขา
เอา มาเอา
ไอ้แก้วให้แล้วไอ้แก้วฮะไอ้แก้วยังบ่ได้
มาลูกมานั่งอยู่พี่
ให้
ได้แล้ว
เฮ้ย
แล้ว
ลูกแก้ว
ได้แล้ว
เออ
อะไรเหลือเฮาตี้เอามา
เอาเหลือ
ไม่ได้จะกินแล้ว
เอาชิมึงดูแซ่บอยู่บ่
แล้วนี่นะ เจ้า
อันนี้กินกับข้าวแหล่ด้วยเด้อ
เออนั่งนี่ลูก นั่งลูกนั่งอยู่นะ
นี่ใช้มาเท่างอยังบ่ทันได้บ่
อ่ะ
ได้เลยนี่บ่คิดไปได้ดอก
แล้วน้ำลาวปีนี้เนาะ โอ้ยหูว่าจ้องเราแต่หัวปีพู้นแล้ว
เรียกว่าเราขายเลยเนาะ
เดี๋ยวเราขายพี่น้องเอ้ย
บ่ ขายมัน
เฮาถิ่มก็ลายให้ได้
นี่ได้
เออเฮาบ่ได้เกี่ยวเอาหาปลาให้งัวกิน
ทั้งหลุมยังสองสามใหม่
มันหยาบ่
บ่ไหวปีสิมาสิดำเอา
ดำมาโลด
มันหยาลายโพด
ตัวเองเห็ดอยู่สว่างดำเอานาเท้าให้
ขนาดเจ้าเฮ็ดข้าว 11เดี๋ยวนี้ยังได้หลายเติบบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ได้ 30นะ นั่นนี่หันได้อัน17ศอก
โผจังให้
น้ำบนงัวกิน
จังให้นั่นนี่
เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยความดุความหมัน
นา 11ให้
ดุแท้ใดพี่น้องเอ้ย
ได้ 17
นางเอก
บัดอัน
MV นี่
หน้าลูกชีเด้
<laughs>
หน้าลูกชีก็ได้อัน4เดี๋ยว6ศอก
เจ้าก็เฮ็ดบ่ อ๋อตะ
หน้าลูกชีสอนนี่ได้หน้าเก่าให้น้อยเราให้เห็น
อืมๆ
เหลือกินเขาเนาะ
ก็ได้6 ศอกจังหวะ เพราะว่าแหละพอกินอยู่
เอา เบิ่งดูนางเอก MV พรมึงดูจักบาท
พอดก็บ่งามบ่คักแล
เห็ดมึงดูเห็ด้มือเห็ดมืออ่อนๆมึงดูเห็ดมืออ่อนๆมึงดู
วพอดได้จะเป็น เป็นพอดได้เด้แล้วบาทนี่
เอ้ ย หยอกเพิ่นพอได้หัวพี่น้องเอ้ย
ว่าไปเนาะ
<laughs>
สบายบ่เทิดเมื่อวาน
อันนี้พนักงานเพิ่นอันนี้ค่ะบ่มีลูกมีเมียดอกอันนี้
แล้วตัดข้าวตัดน้ำบ่ แล้วคักแล้วแม่นบ่ ตัดข้าวตัดน้ำน่ะ
แล้วเข่าแล้วน้ำแล้วตัดแล้วแล้ววานนี้
ได้แล้วเท่าไดเงินพนาสรุปนั่น
เขาเอาเข่าให้
เขาจักชอบมาน่ะ
เข่าสอบหนึ่งเลยเข่าสองเข่าสองสอบ
ข้าว สองสอบข้าวเปลือก
เงิน500 บาท
ไปจักทงอันนั้นจะว่าได้เท่านั้น
ทงหนึ่งหั่นแหละ
ทงหนึ่ง
ทางเว้าทงหนึ่งเดือนหนึ่งนอนกินอยู่หันตามเบิ่ง
<laughs>
นั่นละวะ เนาะ เดือนหนึ่งเอามาเสร็จแล้วแก้ว เบิดได้ไหมเอามาอีก
แม่เฒ่างอข้าวตัวน่ะข้าวเจ้าได้แม่เฒ่างอเอ้ย
ข้าวเจ้าบ่เบิ่ง
อันนี้ข้าวเจ้าไม่เท่าไอ้
เออ
อันนี้ข้าวเหนียว
ปั่นข้าวเหนียวก่อนเนาะ
ปัดข้าวเหนียวแล้วก่อน
ปั่นข้าวเหนียวก่อน ปลาโตสิบเด็กบ่ไม่เท่า
โอ้ยมันพอดึกทำไง
เมื่อนี่ <laughs>
สิพอดึกพอดื่นจังเด้ เอาในบ่นี่ เอาไว้ตัวนี้บ่
ปีหน้านี่ สิต้มไก่ใช่ไหมปีหน้านี่สิจ้องเล่าพี่น้องเอ้ยปีหน้านี่
แม่เฒ่างอ พี่หน้าสิจ้องเจ้าเพิ่นน่ะว่าสิต้มไก่สู่เจ้ากินได้
สิต้มไก่ปีหน้านี่
นะ เออนะเออนะ
ครับครับ พนักงานประจำตลอดด้วยนี่เนาะ
ยันแต่มันบ่อยู่เลยเนาะ
บ่โท
หมอแก้ว
โอ้หาหมอแก้วแล้วไปเป็นหมอ สุดเขาในแก้ว
อยู่ใน
พี่สุดไปทางมึง
ไม่นะแก
เอา
เอาพี่เรานะเฮ้ยมันจังสิชู
ฮะ
ตีนบ่ทุก
มันยังจะไม่หักเลยเฮ้ย
บ่มีฮัก
บ่ฮักบ่ฮัก
เขาว่าได้บ่หักเฮ้ยบ่มีหักพอมันหอนมันน่ะ
ของแท้บ่
โอ้ยได้จักซิบแหละแต่ปั่นเข่ามันนี่ไหมเท่า
ก็ได้สิบป้ายเลยนะ
จักล้านเลย
โอ้
สิบป้ายสอบ
อ๋อ
เจ้าบ่ออกแต่หัวปีปีนี้เนาะเฮาก็บ่ฮู้
ปีหน้านี่ออกตัวปีเด้อปีหน้าเด้อ
เขาไปปั่น ของพวกนี้อันนี้นะ เขาวิธีเขามัน
เลี้ยง
ถ้าลูกเราเนาะมาซอยเนาะ
โอ้ ยลูกว่า
สบายบ่เทิดมาซอย
บ่
ได้นะเฮ้ย
นั่น เขาไปเห็นน้ำก็ได้กินอยู่ดอกของ
นั่นดิ
แม่นั่นแหละ
ดิ
เขาผัด
ได้เลยนะ
เขาเห็นเขาไปได้เงินได้
จะได้เงินก็เอาให้เขา เอาเขาก็เอาให้เขา
ตามใจเขาได้เขาต้องไปนำบ่ตามใจเขาบ่ไปนำได้
เออ
<laughs>
บ่ตามใจเขาเขาบ่ไปนำได้พวกเนี่ย
ต้องปูแย่งเลยเนาะแมวเนาะ
ปูได้อย่างนี้นะ
ดูได้นี่
หมอแก้วปู
พ่อเฒ่าติ่งก็ดุได้พ่อเฒ่าติ่งโอ้
กินเลย
โอ้เพิ่นได้หลายแสนแล้วได้มื้อนี้ <laughs>
ถ้าเป็นเงินนี่
ยุบน้ำมันนะเด้
ถ้าเป็นเงินนี่ไล่สอบเท่าไหร่ไม่เท่า
ขอบเช้า
อ๋อสอบเช้าคือกับคนไงครับเอ้ยอันนี้ จักพุดนี่บ่เฮานี่
โอ้โลง
บ่แม่น3พุด4พุดบ่
กินแล้วเอาไว้ดีเด้อ
โอ้โลง
ดีเด้ออย่าติดน้ำมันนี่เด้อ เก็บไว้เด้อ
คนเดียว
3พุดบ่ ได้จักล้านแล้วพ่อเฒ่ามื้อนี้
สองล้านเลย
อ๋อ ปั้นล้านนั่นได้จักสอบแหละ
ล้านสองก้อนนั้นได้เท่าไหร่ก็ สอบปลาย
เข้าปลายตัวน่ะ ของผมหลอก
อ๋อ
เขาหาบ่
โอ้
เฮ้ย กองเครื่องทำกองคุณ
เขาตัดบ่
ฮะ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ เนาะ
เออ ขอแล้วแต่เฮิง เขาบ่หลาย
เฮาเลยที่เขาน้อยกันนั่นแล้ว
คกไปยิน
ทางเว้านี่แม่เฒ่า
สว่างหั่น หน้าเช้าไห้หั่น สามมื้อพากันบุก
พ่อเฒ่าบ่ธรรมดาเด้เราพี่น้องเอ้ย มีรถปั่นขอกปั่นข้าวพุ้น
ก็พอดีคนเบิด
คนดุ
เราก็ได้
จะมายืนใกล้เราด้วยเฮ้ย
ไผสิสูงบ่
เออ ไผสิสูง สาวแหล่กับแม่เฒ่า
ปทมนี่แหละสูง
ไผสิสูง
เฮาแหละต่ำ
เออ สิถ่ายรูปไว้
ไปได้ เฮาก็สูง
อ่ะ แนมมาดีๆ แนมมาดีๆ
ต่ำ
เจ้า เจ้าเป็นนางเอก MV เฮาสิเป็นคน
หนึ่ง สอง สาม แป๊บหนึ่งเด้อ
ตาบูดๆ แน่เนาะ เมื่อยๆ ว่า
คนบ่คนบางนี้เนาะ น่ะ เฮาได้กำไร
โอ้ ใครอยู่ดอกล่ะ ลูกน้องก็ขยันนะนี่เนี่ยเนาะ ลุงแก้วเนาะ โต
ลูกน้องขยันบ่
ต้องห่วงเลย
ห่วงอีก
เอาหมอแก้วแล้วไปซอย ให้เอาเงินให้มัน
ใครเราดุเนาะ
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากว่ะ คนลำบากอยู่ที่ไหน
คือบ่เอาเมียมานำบ่สาวแก้ว
เอ้ย ฮะ บ่มีเมียดอกเฮา
หาเว้าไปอีกแล้วบัดนี้
บ่ เข้าใจกัน เขาบ่โทษไปนำก็ได้อยู่ดอก
เออนะ ตัวเลขเขาเจ้า ตัวเลขเขา
เว้านัวหัวหมุนนำ เว้านัวหัวหมุนนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ คันสาวใบเนาะ บ่เทิดเนาะ
เออ
คัน
<coughs>
ไปปั่น ไปตัดเข่างึดอยู่ดอก ท่งเดียวจะละเป็นเดือน ยังแต่อยู่นำกินนำอิ่มหมดอยู่หั่นแหละเขา
ได้บ่ ไปทำว่า 10 สอบนี่
จังหวะ ปันเบิ่งนั่นแหละเฮ้ย
ไปเมื่อวานนี่ก็
เขาหญ้ามันก็มีหญ้าเนี่ย
ไปเมื่อวานนี่ก็เจ็บท้องสาวใบก็ได้ พาเราไปหาหมอเมื่อวานนี่
บ่ได้กินข้าวกินน้ำจัก
แม่น
ขนาด
กินข้าวบ่ตรงเวลา ลำไส้อักเสบ
แน่มันแล้ว เจ้ากินข้าวบ่เนี่ย อันนี้อดข้าวอดน้ำเด้
หากบ่ไหวแต่บ่นุ่งฮอดเสื้อแล้วแม่เฒ่าเอ้ย ไปเมื่อวานเนี่ย
ปลาเสือซ้อน
เอ้า บ่ใส่ฮอดเสื้อฮอดอันนั้นเนาะ
แฮงเป็นเหอะเป็นไห้เขาเนาะ
บ่น้อยก็เซาแหล่ไปเมื่อวานกับห้วย อยากปบผู้แล้ว บ่ได้ใส่ฮอดเสื้อ
ไป
นอนปาโตก็ล่นอยู่
<laughs>
เออ
เพิ่นก็ใส่บ่ล่ะ
ใส่แล้ว
คุ้มให้หนุ่งเนาะ
ป้านุ่นมันจ้อนอยู่ดีแต่เราบ่ป้าเปื่อยแล้วจังหวะโอ้ยสบาย
ป้าเปื่อยยางช่วงหันเขาแห้งอยู่ดอกคือวังในนาเนี่ย ทุกเจ้าสิตื่นอยู่ดอก เนี่ยคือ
บ่ฮักบ่บ่เนาะ
มันเป็นนั่นน่ะมันหนักแหละ
เอเออ
นี่บ่ได้ใส่ในนา เออนั่นแหละบักนิกมันห่างฮะ บ่ให้
โอ้เฮ็ดอะไรเนาะ
เสือแท้
มันเป็นไปเลยเนาะ
ยังให้เรากลับมาปกติเด้จังหวะ
ความเป็นไปเลย
มันบ่คือเก่าได้บาดนี้ได้
แห้งหนักน่ะ
ไปไป
เออ
ไปเก็บไม้นะไม้สิไป
ไปเก็บไม้ไปนะบัดเต้าไอ้ชิ้นนั่น
เฮ้ยห้องเพลงได้เด้
ได้เฮ้ยไม้นี่ไม้ในกด
ไปไป
ได้บ่
เราสิห้องเพลงได้บ่แม่เฒ่า
จังว่าแล้ว ก็มันเป็นอย่างนั้นแล้วมันสิตั้งใจได้บ่
เราร้องบ่ได้กับเจ้าและร้องแม่เฒ่าง้อ ยินบ่
ร่องมันสิคืออยู่บ่
เจ้าและร้องกับพ่อเฒ่าติ่งเด้อ
<laughs>
แม่เฒ่าเคยห้องอยู่หรือว่าเพลง
เคยห้องอยู่ว่าเพลงฮะเพลงจังเด้เนาะ
เพลงลูกทุ่งบ้านนานี่แหละ
โอ้ย
เพลงอันนี้เป็นตาคอย สาวใบห้องบ่ได้ก็ใช่แม่ย่าสาวใบและห้องเพลงแทนนี่ เนาะ
สิเป็นเพลงอยากสิเป็นหยัง
จ้องเด้อพ่อเฒ่าติ่งเด้อ แม่ย่าสาวใบสิให้เราห้องเพลงนี่ ลูกไผ่บ่ห้องให้แม่ย่าได้ห้องแทน
โอ้ยไม่ มันสั่นบ่
เสริมซ้ำสาวใบเราปกติ
ได้ตัวนั้นค่ะมัน
ให้แม่ย่าแล้ว cover แทน
แล้วเพื่อสิเป็นปกติจะย่ำได้แหละเนาะ
จัก
เป็นแน่นั่นล่ะแล้วเลยแหละ
มันเป็นแห้งหนักหนาว่ะ
บักโทษได้สาเหตุเรียกมันธรรมดาอยู่ว่ะ
ก็ธรรมดาบ่เทิดนะ
ให้เมื่อวานนี่แม่เฒ่าเอ้ย ให้น้ำเมียบ่
<laughs>
ให้มันก็ เฮาก็แบบว่า
แล้วก็แพงกันได้
ษานะ ให้ได้ ฉันแล้วเห็ดไปเขาน้ำซับป้าบ่กิน
มื้อเช้าเราไปนะนี่ค่ะ
เออบ่กินข้าวกินน้ำหั่นแหละ ลำไส้ตีบแล้วมันเป็นอันนั้น ข้าวน้ำบ่กินไหน จะไปตลอดไปเรื่อยๆ
เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิปั่นเข่าเลยเด้อบาดนี้ ปิดท้ายรายการบ่น้อยก็ได้จักสิได้จักสอบพี่น้องเอ้ย ติดตามตอนต่อไป
ไปดึงเข้า
ไปดึงเข้า
เรียบร้อยบาทนี่
ยังหน่อยหนึ่งพัดเอาบัดนี้
พัดเอาพัดเอา
สิพัดเอาจบออกตัวนี้
ให้ไม่เท่าพัดเอา
จบออกสิพัดให้นี่
เดี๋ยวเอา
ให้ไม่เท่าพัดเฮาพัดบ่เป็นดอกเฮานะเอาเลยทั้งพัดบ่เป็น
ยังสิตาย
บ่เป็น
แบบน่ะ
บ่เป็นได
แหล่บ้านหน้าพัดบ่เป็นแล้วบัดนี้
เฮาบ่ได้เป็นใด
บ่เป็นแล้วเท่าแหล่นะ
โอ้ยเอาให้เฮากระถิ่มซื่อๆแหละแม่เฒ่างอย
เท่าแหล่พัดแล้ว
พัดใส่ถุงซอยกันอยู่ดอก
ยันเข้าไปเบิด
ดูแล้วบ่เคยลีได้
แม่นแหละ
โอ้ อย่าได้
คันผู้ใดเคยลิ้นเล็กน้อยอันลิ้นของคนน้อยเป็นเขาว่า
อันนี้ใด
เออ เพิ่นเคยของน้อยเลยเป็น
เนาะ
ของน้อย
แต่
เห็นหุ่งอยู่บ่แม่เฒ่าโอ้จนค่ำเนาะ
ยังน้อยเด้ แต่ลิ้นน้อยแต่ยังน้อย
จนค่ำจนค่ำมื้อนี้ก็ได้
คำแล้วมืดแล้วเห็นเวีย
มันบ่ได้ลิ้นได้
บ่ได้ง่ายได้
บ่ได้ลิ้นๆได้เนาะ
ใช่ คันได้ลงมือไปเลยมืดดึก
ไผหนึ่งข้าว
มานะโอ้ยนอนอยู่ดงพวง
มันขามบ่
ไผหนึ่งข้าวนางอ้อยบ่
นั่นมันของขามดึกเงินดึกคำ
โอ้ย ข้าวเย็นแล้วกินข้าวเย็นแล้ว <laughs> บ่หนึ่งหรอกบ่ได้กินข้าวนี่ ให้ก็กินข้าวเทื่อเดียวมานี่
บ่พัดก็ได้ให้เฒ่างอย
พัดเอาไว้หน่อยเดียวนี่
พัดเอาให้ดอก
อุ้ยข้าไปใส่บ่
ຕັກໃສ່ຊາມນ້ອງແກ້ວເອີຍ. ອັນນີ້ ເອີຍ ແນວນີ້ແຫຼະ.
ເຂົ້າພົນຮຳເນາະ.
ເອີ ຍັງດີຢູ່.
ເຂົ້າເຈົ້ານີ້ງາມຢູ່ ເຂົ້າເຈົ້າເນາະ.
ງາມ.
ອັນນີ້ກໍຍັງວ່າງາມ.
ກິນເຂົ້າໜຽວນີ້ເດີກ່ອນ ມັນຢາກດຳຫັ້ນນະ. ຈະປະໄວ້ເຫິງມັນດຳ.
ແລ້ວເນາະແມ່ເຖົ້າ ແລ້ວຍ້ອນຫຍ້າສາວໃບ.
ເກັບຂີ້ປອກຂີ້ເຟືອງນຳເດີ.
ຢ່າມັນນະ
ຢ່າມັນດອກ.
ໄປສີລະບໍ່ໄດ້ເຫຼືອດອກ. ນ້ອຍແກ້ວ
ໄດ້ຈັກສອບເຮີ້ຍເຂົ້າເຈົ້າ.
ເຂົ້າເຈົ້າໜຶ່ງ ສອງ ເຂົ້າເຈົ້ານີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ສອບ. ເຂົ້າໜຽວ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ເກົ້າສອບ ເກົ້າ 10 11 12 13 ສອບ 13 ສອບເຄິ່ງ.
ເຂົ້າເຈົ້ານັ້ນໄດ໋.
ກິນໄດ້ເນາະ.
ເປັນເນາະ ແມ່ເຖົ້າພັດນີ້ເນາະ.
ເອົ້າ ແຕ່ຍັງນ້ອຍນີ້ ເຮືອນນ້ອຍເດ້.
ເປັນແລ້ວ
ເປັນແລ້ວ.
ຕຳເຂົ້າຕຳນ້ຳ.
ຄຳວ່ານັ້ນ
ຕະກີ້
ແຕ່ຍັງນ້ອຍ ບໍ່ເຄີຍ
ທຸກແລ້ວຕະກີ້ເນາະ.
ທຸກຄູ່ມື້ແລ້ວເຮົາໄດ້ສີ່
ເຮົາເຄີຍຫຼິ້ນກໍບໍ່ເປັນໃນແກ້ວ.
ບໍ່
ເຄີຍກໍບໍ່ນີ້ ບໍ່ເປັນ ບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ໄດ້ເຄີຍຫຼິ້ນນີ້ ເປັນໝົດ. ບໍ່ໄດ້ເວົ້າ.
ນັ້ນແລ້ວ ຂັດຂີ້ເຫຍື້ອອອກນຳແດ່.
ເປັນໝົດແຫຼະເພິ່ນນີ້.
ນຳແດ່.
ຄົກໝອກຄົກມືບໍ່ ໄດ້ສາກ ຈັກສາກ ບອກມາ.
ຕຳສອງສາກສາມສາກເລີຍ ຄົກໜຶ່ງ ສາມຄົນຊ້ອນ ຕະກີ້ຕຳເຂົ້າ. ໂອ້ຍ
ຢູ່ນຳເອື້ອຍ
ຕຸ້ມແລ້ວສາກມື
ບ້ານກາງ ເອື້ອຍເອົາອີຕະເກດ
ຄິດມາ
ຈັກຄົນເຈົ້າວ່າ 10
ເຂົາເອົາຫຼອກເອົາໄລ່ຕຳເຂົ້ານຳກັນ.
ອັນເອື້ອຍແກ້ວນີ້
ຍາມແລງ ເອີ ເຂົາປານໃສ່ ຕຳແຕ່ສຳຍ້ອຍນີ້ແຫຼະ ຕຳເຂົ້າເປັນ.
ແຕ່ເກົ່າທຸກຍາກເນາະ ສາວງໍເນາະ.
ເອີ ຄູ່ມື້ແລ້ວມີແຮງແດ່ ມີເຂົ້າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ທຸກ.
ເຂົ້ານີ້ກໍຕີເອົາໄດ້ເນາະ.
ເອີ ຢ່າມາໃກ້ນະລູກ.
ບໍ່ແອບບໍ່ຫຍັງອັນນີ້ຫະເນາະ ເມື່ອອາບນ້ຳແລ້ວເມື່ອນີ້ເນາະ.
ອາບແລ້ວ ອາບໃຫ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ບໍ່ອາບມັນກໍອັນຕະລາຍແລ້ວເຮີ້ຍ.
ອາບມັນກໍໄຫ້ແລ້ວ ໄຂ່ມັນຄັນ ທຳບໍ່ຕິແລ້ວ.
ໄປນຳແຕ່ເຊົ້າໆ ຜູ້ບໍ່ໄດ້ນະເນາະ.
ເອີ
ອຸ້ມລູກຜູກມາ ເອົາຫຼານໄປນຳເນາະ ໄປທາງໃດກໍໄດ້.
ເອີ
ຄວາມດຸຄວາມໝັ່ນລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອີ່ມມັນກໍຢູ່
ໃຫ້ແມ່ມຶງ ໃຫ້ແມ່ມຶງ ໄວໆໆ
ມາ ມາ ເຂົ້າໃຫ້ລູກເອົາ
ມາພີ່ມາ ເອົາຊາມມາ ຊາມມາ.
ລູກບັກຫຼາຍໆຄົນເນາະ ຫາກບໍ່ມີຜູ້ໃດໄດ້ຢູ່ນຳ
ໃຜ
ໃຜກໍ
ມັນເຮີ້ຍ.
ເອີ ໄດ້ແຕ່ຫຼານ ໃຜກໍຄອບຄົວໃຜມັນເນາະ.
ໃຜຄົວມັນ ເຂົາຫາກ່ອນ ມັນບໍ່ເປັນຕາ ໄປຫາເງິນເລີຍ. ນີ້ແຫຼະຫຼານລ້ຽງໄວ້ແລ້ວ ໝາຍັງລ້ຽງເອີຍ.
ໄປນີ້ໃຜເກືອເປັດເກືອໄກ່
ເກືອເປັດເກືອໄກ່ໄດ໋.
ໃຜເກືອໃຫ້
ບໍ່ໄດ້ຍາກໄດ໋ ເກືອເປັດເກືອໄກ່.
ອ້ອຍບໍ່?
ເອີ ໃຫ້ອ້ອຍເກືອ.
ເອີ
ແລ້ວນຳແມ່ເຖົ້າບາດນີ້ ໄດ້ 13 ສອບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳເລັດປີນີ້ ຈົບບໍລິບູນເລີຍ.
ແມ່ຍ່າສາວໃບມາມ້ຽນໃຫ້.
ແລ້ວຍ້ອນໃຜບໍ່?
ຮະ?
ແລ້ວຍ້ອນໃຜ?
ແລ້ວຍ້ອນແມ່ຍ່າສາວໃບບ່າວເທີດ.
ມາຊ້ຳທ້າຍໃຫ້.
ໂຕ ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນ. ຊິເອົາເງິນຫຼືເອົາເຂົ້ານີ້?
ເອົາເງິນແລ້ວໃຫ້
ເອົາເງິນໃຫ້ ສອບໜຶ່ງ 20 ພັນເນາະ. 10 ສອບກໍ 200,000. 13 ສອບ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່ເອີຍ?
ເອົາ ຢູ່ໄປ ຢູ່ໄປ.
ໂອ້ ເອົາມັນເຖົ້າ
ມັນໝົດແລ້ວ ມັນໝົດແລ້ວ. ຍັງບໍ່?
ຍັງ
ຍັງຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້?
ຍັງກໍ ຍັງກໍຢາ
ເບິດເລີຍຕິ ຍັງຢູ່ບໍ່? ອໍ ຢູ່ພື້ນພຸ້ນ ຢູ່ພື້ນພຸ້ນ.
ເຂົາອະໄລເຫຍໄດ້.
ອ້າວ ຜູ້ຈັດການ ເປັນຫຍັງໄດ້ໄງ? ເยี่ຍມ ສະຫຼາດ.
ເຮົາວ່າຊິໄດ້ 10 ສອບແມ່ເຖົ້າເອີຍ.
ໂອ້ຍ ມັນກໍພໍແລ້ວເນາະ.
ນີ້
ໃຫ້ໜ້າອີຫຼຸດຕຶງໆ ປານນັ້ນ.
ບໍ່ໄດ້ ລົດປັ່ນນີ້ໄດ້ຫຼາຍໄດ້ເຂົ້າເລີຍ.
ຫຶ?
ນີ້
ໄດ້ຫຼາຍລົດປັ່ນອັນນີ້.
ໄດ້ຢາກໃຫ້ມາປັ່ນຄູ່ປີເນາະ.
ປີໜ້າ ປີໜ້າ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ເດັກນ້ອຍໄດ້ຫຼາຍ ເພາະວ່າລົດປັ່ນນີ້ເຂົາລີບອອກ ເຂົາວ່າ.
ໃຊ່ວ່າເຮົາປັ່ນແຕ່ເກົ່າ ເຮົາກໍຍັງປັ່ນແຕ່ນຳເຈົ້າ ເຮົາຄິດວ່າເຈົ້າຂາຍ.
ໂອ້ ງຽບຂະໜາດ ໂອ້ຍ ຂາຍແລ້ວວ່າ.
ຂອງໄວ້ຂ້າງລົດມີໃຜເຫັນເນາະ.
ຫາກໍອອກໂຕເນາະ.
ຂາຍນີ້ກໍໝົດແລ້ວ ທີ່ບ້າອັນນີ້ຫັ້ນ.
ເອົາໄວ້ບັດມີໝູ່ ຫາໝູ່ໄປສວນ. ຊ່ອຍນີ້ລະ ພໍໄດ້ກິນ.
ເນາະ ບໍ່ຈ້າງເນາະ ໃຫ້ຢາກໄປປັ່ນຢູ່ພຸ້ນກໍຂີ່ໄປເນາະ.
ເອີ
ອັນນີ້ເອົາໄປນຳບໍ່?
ໄປ
ເອົາໄປປັ່ນຢູ່ພຸ້ນບໍ່?
ໃສອັນນີ້ນະ.
ເອີ ຢູ່ສະຫວ່າງ
ນັ້ນນະ ນີ້ແລ້ວ ແກ່ມາພີ້ໄດ້ສະຫວ່າງນະ.
ເອີ ພໍໄດ້ໃຫ້ງົວກິນເນາະ.
ເອີ
ເຄື່ອງ
ງົວຕົວດຽວແກ່ໄວ້ເຖາະ ສອງລົດ.
ຂອງລຸງຊີ ເຈົ້າປັ່ນຂອງລຸງຊີນີ້.
ເອີ
ໄດ້ຈັກສອບຂອງລາວ?
ໄດ້ເທົ່າໃດເຮີ້ຍ?
ນະເຮີ້ຍ 70 ເອົາແກັດໃສ່ຫັ້ນເລີຍນະ.
ເອີ ລາວໄດ້ເຂົ້າເນາະ ລາວກໍເນາະ.
ເຂົ້າສີນະ ເຂົ້າ 11 ເດ້.
ໂອ້ 70 ສອບພຸ້ນນະ.
ຕາມລາວແຫຼະ ເດັກນ້ອຍເນາະ ອີອັນແອນເຮັດວຽກ ກັບບັກເອັມ ແມ່ເຖົ້າສອນ ໂກໂກ້ໂກໂກ້ຢູ່.
ພາສາກັນແລ້ວເນາະ.
ເອີ ຕາມເຂົາຫັ້ນແຫຼະ ໄປໃຊ້ໝູມັນເຮີ້ຍ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເຂົ້າອັນນັ້ນລະວ່າ.
ເອົ້າ ເຈົ້ານະຢູ່ໃສໝູມັນນີ້?
ນີ້ເຮີ້ຍ ມາ ມາ ເອົາ ເຮີ້ຍ
ໄປຖອກນີ້ ຖອກນີ້
ນີ້ເຮີ້ຍ ຖອກ
ມັນເຫຼືອແລ້ວກໍຖອກໄປຕົວນີ້ເອົາ.
ພໍດີແລ້ວແຫຼະ ເຮົາຖ່າຍຄລິບລົງຫາແມ່ເຖົ້າ.
ເອົາ ຈັບກ້ອງ.
ຕາຍເລີຍຈ້າ.
ນີ້ ນີ້ໃສ່ຕົວນີ້ໝົດ. ເອົາ ຢ່າພາກເດີ.
ເອົາ ແລ້ວນະແມ່ເຖົ້າ ຂອບອົກຂອບໃຈເດີແມ່ເຖົ້າເດີ. ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
ນີ້ກໍໄດ້ ພະເຈົ້າກໍພອນຄືກັນ.
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໄປທາງໃດກໍໄດ້ ມີແຕ່ຄົນຮັກຄົນແພງ.
ຈັກຊິໄດ້ຫຍັງ
ມີແຕ່ຄົນຮັກຄົນແພງ
ຫຍັງແຫຼະເຮີ້ຍ
ໄປທາງໃດກໍໄດ້
ຫາໄປນີ້ແຫຼະ.
ເຈົ້າບໍ່ຢາກອອກບໍ່? ຫອມເນາະເຂົ້ານີ້ເນາະ.
ຫອມແລ້ວ.
ເອົ້າ ຈ່າຍເງິນໃຫ້ເພິ່ນບາດນີ້ ຊິຈົບຄລິບແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້.
ຕໍ່ເວລາເຂົາ
ຈັກແສນແລ້ວທັງໝົດ?
ມັນບໍ່ພໍແລ້ວ ຕື່ມໃຫ້ລາວເລີຍນີ້. ເອົາ
ຂອບຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພະເຈົ້າອວຍພອນ
ເດີ.
ເອີ ພະເຈົ້າອວຍພອນ ຢູ່ດີມີແຮງເຮີ້ຍ.
ນ້ຳບໍ່ເບິດຊັ້ນເນາະ ນ້ຳ.
ເອີ
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວນ້ອຍແຫຼະ ສາວແຫຼ້ກໍຈົບ ເກັບກ່ຽວເຂົ້າປີນີ້ ປັ່ນເຂົ້າແລ້ວ ຍ້ອນແມ່ຍ່າສາວໃບ ປີນີ້ກໍໄດ້ ປີໜ້າວ່າກັນໃໝ່. ເອົ້າ ໂອເຄ.
ໃສ່ໂຄມມັນນັ້ນ ແຕ່ວ່າຫຸ່ງຕົວນັ້ນນະจ๊ະ. ໂອ້ຍ ມະຫາພັດເດີ ຈະໄປຖອກໃສ່ເຂົ້າໜຽວຫັ້ນ.
ເຂົ້າເຈົ້າ ເອົາ
ເຂົ້າເຈົ້າ.
ເອີ ໄປໃສ່
ໂອ້ຍ ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ.
ຢ່າເຮັດລູກ ໄປລູກຫຼານ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ຂໍຈົບກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປ ເອົາ
ເອົາເຂົ້າເມືອໄວ້ກ່ອນບາດນີ້.
ເອົາເຂົ້າເອົານ້ຳຫ້ອຍແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ພະເຈົ້າອວຍພອນເດີ ແມ່ເຖົ້າເດີ.
ເຈົ້າອວຍພອນຄືກັນ ມາອີຫຼ້າມາ.
ໂອເຄ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາເມືອ.